ติดตามข่าวสารนโยบายรัฐบาลมติคณะรัฐมนตรีและข่าวสารในประเด็นที่น่าสนใจในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและการพัฒนาประเทศในรายการ เก้าสิบสาม วาไรตี้ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และเพจ สวทเบตง News และในช่วงนี้นะคะมาติดตามเกี่ยวกับเรื่องของกยศกันบ้างนะผู้ฟังทางกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศค่ะแจ้งความคืบหน้านะคะการคำนวณยอดหนี้ใหม่ตามพรบกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาฉบับที่สองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะซึ่งมีผลบังคับใช้นะคะตั้งแต่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาค่ะให้แก่ผู้กู้ยืมกว่า สามจุดหกห้า ล้านบัญชีเสร็จแล้วนะคะโดยมีผู้กู้ยืมเนี่ยได้รับประโยชน์กว่า สองจุดเก้าแปด ล้านรายนะคะภาระหนี้เนี่ยลดลง ห้าจุดหกสาม หมื่นล้านบาทนะคะโดยผู้กู้ยืมส่วนใหญ่ก็มียอดหนี้ที่ลดลงและมีผู้กู้ยืมค่ะที่มียอดชำระหนี้ครบถ้วนสามารถที่จะปิดบัญชีได้เนี่ยจำนวน หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด แสนรายนะคะแล้วก็บางรายได้รับเงินคืนยังไงฝากไปยังลูกหนี้กยศทุกรายเลยนะคะได้ตรวจสอบการคำนวณหนี้ใหม่และดำเนินการปรับโครงสร้างหนี้ค่ะโดยหากลูกหนี้คนไหนทำสัญญากู้ยืมแบบมีคนค้ำประกันค่ะถ้าได้ปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ผู้ที่ค้ำประกันให้นะคะจะหลุดพ้นภาระการค้ำประกันทันทีค่ะคุณผู้ฟังที่เป็นลูกหนี้กยศนะคะก็สามารถตรวจสอบยอดหนี้ที่คำนวณใหม่ได้นะคะผ่านเว็บไซต์ของกยศเลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท สตีวเดนท์โลน ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ ติดตามรับฟังรายการ เก้าสิบสาม วาไรตี้ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาติทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ และเพจ สวทเบตง News